ในคลิปนี้ผมได้ทำ Data Pack ไว้ตัวหนึ่ง เมื่อเรากระโดดเราก็จะตุย ซึ่งผมก็ต้องมาจบเกมครับ ฟังแล้วก็ดูไม่มีอะไรใช่ไหมครับ แต่เรามีกฎกันอยู่ 3 ข้อในการเล่นครับ 1. เราต้องเปิดตั้งค่า auto jump 2. ผมต้องพาเพื่อนมาเล่นด้วย และก็ 3. ถ้ามีคนใดคนหนึ่งกระโดด เราก็จะตุยกันหมด มาลุ้นกันดีกว่าครับว่าพวกผมจะจบเกมได้ก่อน หรือพวกผมจะเป็นบ้ากันก่อน
มันไม่ใช่กู
ถ้าอยากเห็นพวกผมทรมานแบบนี้อีกก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปด้วยนะครับ คอมเมนต์เสร็จก็ไปดูคลิป สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่น Minecraft ห้ามกระโดดกันนะครับ <laughs> ถ้ามีใครกระโดดสักคนเราก็จะตายกันหมดอย่างนี้ไง
คือแค่สะกิดก็ลอยแล้วอะเรียบร้อยแล้ว
แค่สะกิดก็ลอยอ่ะ ถ้าในนี้เราไม่สามัคคีกันเราก็จะจบเกมกันไม่ได้หรอก
ไอพี่ไอ้เหี้ย
แล้ววันนี้เป้าหมายคืออะไรครับคุณวี่
การจบมังกรครับ
ตอบดีสัตว์
<laughs> กูตอบแล้วกูตายก่อน กูยังพูดไม่จบเลย เอาไม่ตัดไม้ตัดไม้
โอเคครับ
เพลงแล้วตัดไม้ครับตัดไม้ครับทุกคน
พวกมึงไอ้นี่ไหม ขัดใจปะที่แบบมันกระโดดไม่ได้อะขัดใจไหม
กูชิวๆอะ
ขัดใจ
เพราะว่ากูไม่เคยได้ไหมครับเลย
เออ
ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ
เพราะหลักเกมนี้คือเราคืออะไรวะ
ข้ามังกรจ้ะ
ตัวมังกร
แล้วเราจะหามาก่อนได้จากไหน
ก็หมู่บ้าน NPC หมู่บ้าน NPC
โอเค กูว่ากูไม่ค่อยได้เล่นทำไมกูยังรู้สึกว่ามันแปลกๆเลยวะ
มาเดี๋ยวกูพยายามขึ้นไปข้างบนแล้วกันขึ้นไปไม่ได้ดีกว่ากระโดดไปก็ตายนี่หว่านั่นน่ะต้นไม้อยู่นู้นนะแล้วดูต้นไม้ตรงนี้โคตรน้อยเลย
เนี่ยสไลด์เนี่ยใช้ได้นะเว้ย
ครับเฮ้ยสแลบไหนใช้ได้จริงเปล่า มึงลองวิ่งขึ้นดิ่
นี เป็นไงเป็นไงขึ้นมาสบาย
มึงลองวิ่งขึ้นดิ จุดเริ่มต้นของ challenge เนี่ยเราก็มีเราแก้ปัญหาอะไรแล้วเนี่ย
อย่านะเว้ย
กลัวอะไรวะ
ยากเลย
อะไรเป็นไร เอ้ยอันนี้พุ่มไม้ใหม่ปะ เพิ่งเห็นไม่ได้เล่นเวอร์ชันใหม่
โอ้ยตีบอก
<laughs> เอาแล้วไอ้
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้กู
หยุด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 อย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับเรากลับไปที่เดิมก่อนวะเราตายตรงไหนนะเราทำเป็น slab ไหมเราจะได้ไม่เป็นไรนะแบบ
ไอ้หมู
ก็แน่นอนมันต้องสไลด์อย่างเดียวเลยอะอ่ะ
เราขุดหิน
อ้าว
ไอ
ขุดหินอะไรกัน้
คุยเอ ย
ไอ้กูอยู่ข้างล่างกูจะขึ้นไปยังไงอ่ะมึง
กูก็อยู่ข้าง
เฮ้ยหมูเยี่ยหมู
ช่วยกูก่อนดี
ล่างอ่ะ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
นี่แล้วกูลงไปเอาขุดอ่ะ
โอ้แย่ว่ะ
ไม่มึงดูกูก่อนกูอยู่ข้างล่างตอนเนี้ย
นี่เอาไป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  ยังไงวะ
ขุดเองก็ได้ไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ในวันนี้มึงคิดว่าเราจะตายกันกี่รอบอะ
เกินร้อย
เออไม่ทำมา
<laughs> กูว่าเกินร้อย เออวะ
กูก็โดน
ไอวีมันก็ยองดีไอเหี้ย
กูย่อแล้วกูย่อแล้วมา
เฮ้ยแต่ยากอ่ะกูกินยากอ่ะพี่
เออ
เฮ้ย
<laughs> กูทำตัวให้มันมีประโยชน์น้อยสุดอะกูจะได้ไม่ต้องกระโดดไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้โห
เฮ้ยเรียบร้อยอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
ใหญ่เอาที่ไหนเอาที่ไหน
อยู่กับกูเนี่ยอยู่กับกูอะ
ไอ้อาร์มอยู่แต่ โอ้โห
ไอ้ยังใครมาทำหลู่ไว้เนี่ยไอ้สัส
รอก่อนรอก่อนเอาใครอ่ะ
โอ้
นี่ไงมึงได้ขึ้นมาแล้วอ่ะ
เออ
เฮ้ยทานตอนนี้ไม่ทานตอนนี้ไม่ทาน
ไม่เดี๋ยวค่อยเอาไปตรงภูเขาก่อน
มืดแล้วมันมืดแล้วไอ้เหี้ยมืดแล้ว
ไปตรงภูเขาก่อนไปตรงภูเขาก่อนไปตรงภูเขาก่อน
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนโรคกลัวการกระโดดอะ
<laughs> แล้วก็การกระโดดไอ้ปาขึ้นมาเลยมันมืดแล้ว
ซอมบี้มาแล้วซอมบี้มาแล้วซอมบี้มาแล้วออกจากถ้ำมาแล้ว
ไปตรง ไปตรงภูเขาไปตรงภูเขา
แล้วตอนซอมบี้วิ่งไล่นี่คือกูต้องกดชิปดีเหรอ
<laughs> ไอ้ฟาร์มขึ้นมาก่อนเลยไอ้ฟาร์ม
ไอพี่วิ่งได้
กูขึ้นได้กูขึ้นได้กูขึ้นได้กูขึ้น
ไอ้วิ่งนี่วิ่งลงวิ่งลงนี้
ก็ลงไป
เฮ้ยน้ำมึงลงไปด้านไหนพี่น้ำ
เฮ้ยไอดีฝั่งนู้นหมู่บ้านปะนั่นน่ะ
เฮ้ยมันลงน้ำได้ลงน้ำ
เฮ้ยหมู่บ้าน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 
หมู่บ้านเราหมู่บ้านเรา
มันเป็นน้ำอ่ะมันเป็นน้ำอ่ะ
ไอ้ฟาร์มย่องมานะปาล์ม
เรือได้ป่ะเรือใช้ได้ป่ะวะ
ขึ้นไงอ่ะ
ไอ้ที่บ้านแหละ
เฮ้ย
กูมากูมากูมา
เรือน่าจะใช้ได้เรือน่าจะใช้ได้เรือ
เฮ้ยไม้อ๋อ
ไอพี่
ตัดแล้ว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 
นี่มากูมาตรงกูมาตรงกูให้หมด
มาแล้วมาแล้ว
ไอพีมืดไอพีกูกลัว
กูกันแม่งไงตรงเนี้ยอะ
กูใส่ shader ด้วย
ตัวกูเขียว
ไอ้ปาล์มมายังปาล์มมาลูกศรมา
อุ้ย มา
มาแล้วกูมาแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยพัง
เฮ้ยกู
เฮ้ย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 
กูไม่มีไม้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 ใครมีไม้แล้วสักคำเลยคำเลย
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว กูมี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 
เดี๋ยวเอากูให้ไม้กูให้ไม้กูให้ไม้
ไอ้ยี่ กูเป็นตะ
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใคร
ไอ้แอมมึงจะวางข้างกูทำไม
เอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ปาล์มไอ้ปาล์มไอ้ปาล์มโดน
ในคืนแรกสำหรับพวกผมก็ทรมานจนถึงเช้าแล้วก็ไม่ได้คืบหน้าอะไรแบบติดอยู่ตรงนี้เกือบ10 นาที
มึงอย่านิ่งไว้เอา
กูจะนั่งแดกข้าวเนี่ยไอ้เหี้ย ไม่คืบหน้าที่เด็ด
เอ้ยมันกำลังจะคืบหน้าตอนนี้กูมาได้แล้ว มึ
นี่มันดูกูเซียนมากกูกดย่อได้ตรงเนี้ยผมว่าใครมันทางบล็อกไปอย่างงี้เนี่ย
งเดินในนี่มาแล้วกัน
ใครวางยากูวะไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยวางยาเออ
หลังจากที่เราพยายามกันมาทั้งคืนในที่สุดเราก็มาทางนี้ได้สักทีครับ เอ้ยถ้าเอ้ยแป๊บนะ
ได้เดินแล้ว
ไม่ถ้าเรามีม้าถ้าเราขี่ม้าได้อะเราก็จะชนะเลยนะเว้ย
เราไม่ขี่เรือแทนหรอขึ้นไงอ่ะ
แล้วเราอ่านจากไหนวะ
เรือมัน บนบกไม่ได้
กด spacebar อย่างเดียว
ขึ้นไงอ่ะ
spacebar อย่างเดียวทีเดียว
ไม่ได้
กดชิป
ชิปเปล่า
กดชิป เอ้ย
อ๋อ
อุ้ยเรือเก็บมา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 
ที่ไม่ใช่ spacebar ไม่ใช่ spacebar ลืมเลย
ไอ้ดีนี่ยังหลอก
เก็บเรือมาเก็บเรือมา
ฆ่ากู
มาขึ้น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 มามีเรือไอ้ดี
คนอะไรนะ
กดชิปกดชิป
แล้วก็วางเรือไว้อีกขั้นไว้ขั้นข้างบนดิแล้วก็กดนั่งแล้วก็กดลง
เออนั่นแหละโอ้โห ใช่ใช่ใช่
วางขึ้นเรื่องนี้เลยใช่ใช้เรือ
ใช่ทำไกลแล้วเว้ยมาไกลแล้ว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 
คิดสภาพ อุ้ยเรามาไกลมากอย่าพึ่งนะอย่า
ไอ้เจ๊ก้าวแล้วของมนุษยชาติเหรอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้เจ๊ก้าวแล้วของมนุษยชาติด้วย
เฮ้ย
ไอพีไอพี
กูวิ่งเล่นอยู่ไอ้เหี้ย
กูกู
แล้วติดยิงกระโดด
คือถ้าเรา
เนี่ยม้า
อะไรเงี้ย
ขี่หมาได้ปะเราขี่หมาได้ปะ
วัดสมิงบอดี้
ขี่ได้ขี่ได้ขี่ได้ ขี่มาได้
อุ้ยไอดีแม่ง
ไอพีเดี๋ยวกูต่อยม้านะกูต่อยม้าให้ม้ามันขึ้นไปข้างบน ไปดิไปดิ
หล่น
ไอพีได้แล้วได้แล้วได้แล้วอุ้ย
อ้าว
เกือบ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 
โอเคอะถึงหมู่บ้านแล้วอะ
ต้องตีม้าเว้ย
ก้าวแรกของมนุษยชาติเว้ย
เราจะได้เตียงกันนะเราจะได้เตียงกันนะ
กูขึ้นไปแล้วกูขึ้นไปแล้วกูขึ้นไปแล้ว
อ๋อยาตรงนี้อุ้ยโอ้โห
ก้าวแรกก้าวแรก
กูอยู่เฉยๆนะกูอยู่เฉยๆนะ
อ้าว
ไอ้ดิ
ไป save แล้ว save แล้ว
save แล้ว save แล้ว save แล้ว
รับกูด้วยมารับกูด้วยมารับกูด้วย
ชาติ ชาติเว้ย
ผมขอแอบ spoil นิดหน่อยนะครับว่าไอเตียงเนี่ยมันคือ key สำคัญในการจบเกมนี้เลยครับ
ไอ้เหี้ยบันไดสู่สวรรค์
เฮ้ยวะเนี่ยมีหินนะเห็นปะผมว่าเนี่ย
บันไดสู่สวรรค์จริงๆเอ้ยตุ๊ด
เหี้ยเกาแรกมาแล้ววะเกาแรกเข้าหมู่บ้านได้แล้ว
เข้ามาบ้านได้แล้วโอ้ยทุกคนกว่าจะถึงตรงจุดนี้ตายไปตั้งกี่รอบวันที่สอง
กูกระโดดได้เต็มที่อะไรไอ้เหี้ย
มึงจะกระโดดทำไมล่ะ
<laughs> กระโดดแบบเบี้ยอะไรอ่ะ
ไม่ใช่กูนะ
อ่ะฮะกูย่อไม่อยู่ไหน
ต้นไม้ต้นเดียวที่กูจะวิ่งไปหามันยากขนาดนั้นเลยหรือไงวะ โอ้
ไอ้เหี้ยหน้าบ้านไอ้เหี้ยสวนดอกไม้หน้าบ้านไม่คบปัญญาอ่อนเฮ้ย
หยุดหยุดหยุดหนีหยุดหนีไอ้เหี้ยหยุดหนีหยุดกันก่อนหนี
เฮ้ย กูนะ
อ่ะกูไม่เกิดละกูไม่เกิดอ่ะเกิดสักคนเกิดสักคนทุกคนอย่าเพิ่งสปอนให้
เกิดแล้วกูเกิดแล้ว
อ่ะไอดีเกิดไอดีเกิดไอดีขุดรอบๆกดขุดรอบๆบ้านก่อนขุด
กูว่าไอ้บล็อกเคียเนี่ยแหละ เออ
เอ้ย
รอบๆ
ไม่ใช่
เฮ้ย
บ้านก่อน
กู เหี้ย
ไอ้เหี้ยเตียงแม่ง
ไปขยายพื้นที่ก่อนเถอะขยายพื้นที่เถอะตอนเนี้ย
ก็ตีมันเลยจบ
อ๋อ ไอ้เหี้ยปาล์มตัวแตกต่อหน้ากู
ของกู
อ่ะ
ไอ้เหี้ยบอกเหี้ยนี่แม่ง
กู เอาก้อนหนี ไอ้เหี้ยบันได
ใครอะของใครโลดนะ
เดี๋ยว
พอตกกลางคืนเราก็แยกย้ายกันไปนอนครับ นอนแล้วกูนอนแล้ว
นอนแล้ว
Yes เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอยู่บนเตียง
เฮ้ย
ชัยชนะของมนุษยชาติครั้งแรกไอ้เหี้ย ก็
ไม่ใช่กู
เนี่ย
แล้วกูเกิดแล้วกูทุบเตียงแล้วกูเกิดไหนกูเกิดที่นู่นเลย
เกิดที่บ้าน
กูเกิดตรงนู้นเลยไอ้
นี่กูไม่กล้าทุบเตียงเลยตอนเนี้ยไอ้เหี้ย
มารอบนี้เอาจริงและรอดูแล้วกัน เรามาเริ่มกันต่อเลยดีกว่าสำหรับเทค2นะครับ
เริ่มคุยเริ่มคุย
ไปเริ่มเลยคือทีแรกผมคิดว่ามันจะง่ายกว่าครั้งก่อนมีทั้งต้นไม้อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดแต่ว่า นั่นแหละนะ ทุกคนก็ดูแล้วกัน
ไอ้ดียังไม่ทันออกจากฝั่งเลยไอ้ดี
เอาไม่เอา
มันไม่ไหวจริงผมก็เลยทำสิ่งนี้ ขออนุญาตใช้ท่าไม่ตายนะครับ
ปิดคลิปแล้วอะ
ไม่ได้เป็นคลิป
โอ
แค่
เคครับทุกคน
ทำให้มันเล่นง่ายขึ้น
เอา โอ้กดชิปดิ
ตายของโอ้โห
ไม่กดกูตายแล้ว
เฮ้ยนี่ของไม่ตกของไม่ตก
อ๋อเนี่ย
ของไม่ตกของไม่ตกของไม่ตกปรับแล้วปรับแล้วปรับแล้ว คุณน่าจะคิดว่าเปิดตายเขาไม่ตกมันน่าจะช่วยได้เยอะนะแต่ปรากฏว่าเปล่าเลย ลมหายใจเข้าลมหายใจออก
สูดสูดออกซิเจนเข้าทางจมูกเยอะๆดังดอกไม้บาน
อ้าว
อ๋อ
มา
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
อ๋อ
มันไม่ใช่กู ไม่ใช่กูเหมือนกันไอ้เหี้ย กูแต่ชิปเลยกูแต่ชิปเลยไอ้เหี้ย
กดวิ่งไหม
ตามนั้นนะครับ หัวร้อนเหมือนเดิมเลย หลังจากอยู่จุด spawn นานนับชั่วโมง ผมก็เลือกเดินเรือตามเพื่อนครับ โดยที่เราจะแบ่งกลุ่มเป็น 2 กลุ่มครับ กลุ่มแรกขุดเหมือง กลุ่มที่ 2 เดินเรือครับ ตรงนี้มีรูนใช่ปะ
ไอพี่วางเตียงเดี๋ยวขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนวางเตียงตรงนี้
กูนั่ง ไปไม่
กลัว creeper มันระเบิดว่ะ
เอา
ไอ้อาร์มแต่มันกูจะเสีย creeper
เออแหละมันระเบิดกูแล้วกูตายเลยไอ้เหี้ยแล้วกูไม่เด้งตายเลยสัตว์
ไอพีวางเตียงพี
อัปเดต
วางเตียงพี
ขึ้นไปขึ้นไปดิ
การที่กูใช้ขวานมัน one shot บอลมาได้มันลำบากใจจริง
มาเดินเดินขึ้นได้มีแบบเนี่ยขอโทษเนี่ย
อ๋อ fuck shit
โอ้โหแล้วมันมืด
holy shit fuck
เตียงจะระเบิดไหมมาดูกันดีกว่า เออ อย่างน้อยเราก็อยู่ตรงนี้ว่ะ พอพวกเราได้จุด save เราก็เดินทางกันต่อครับ ไปแบงค์ไป
นี่การที่เข้าด้วยขวาน
ไม่ซอมบี้มาซอมบี้มา
แบงค์ไปแบงค์ไป ไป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 นำเลยพี่ชาย นั่งเรือสักพักเราก็มาเจอพีระมิดครับ แล้วเราก็ลงไปหาของในพีระมิดกันต่อ เอางี้ไหมเราใช้
ให้มันเลือนตัว
เฮ้ยอ่านมา
เฮ้ยจริงป่ะ
อุ้ยอ่านมาเหรอ
อ่านมาเพชรด้วย
เอาอ่านมาผิด
เอ้ยไม่ใช่ดิไอ้เหี้ยเกาะเพชร
ไอสัตว์เกาะมาผิด
เกาะเพชร
โอ้ เอา TNT ไปด้วย
มาฆ่าตัวตายได้ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตาย เอาทีดีไป ฆ่าตัวตายได้เนี่ย
เออ
เอา
เนี่ยได้ค่าตามสมใจ แล้วทำไมมันตายรัวๆเนี่ยเอ้า ตอนนี้กลุ่มเดินเรือก็ได้แยกออกมาเป็น 2 กลุ่มครับ เพราะว่าเราจะแยกกันหาหมู่บ้านกันครับ
สับมาแล้ว
แบงค์ไปไหนแล้วเนี่ย
ฮะมาฆ่าแกะ
ไหนวะมึงวะ เฮ้ย กูเจอบ่อลาวาแบงค์
เฮ้ยทำเนเธอร์ได้ละ
ไหน
ข้างใต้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 หนีข้างใต้หนี
กูเนเธอร์
กูได้ยินเสียง
ไหน
กูได้ยินกูได้ยินมึงได้ยินมึงเปิดเสียงดิ
โอ้โหบุบผมบุบผมเลย
มีเอ็กซเรย์เหรอ
เออกูได้ยินกูได้ยิน มาเอ็กซเรย์กูได้ยิน เนี่ยนะ จดพิกัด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 อ่ะไอ้แบงค์ เหลือแค่ตอนเนี้ยเราต้องไปเอาเตียงว่ะ
เอาไปไหนวะ
ฮะทำไมอ่ะ
ยอง
ในเมื่อเรามีคราฟเตียงได้
ค้างไว้ ไอพี่
อะไรนะ
โอ้ไปนั่ง
ในเมื่อเราคราฟเตียงได้เราต้องไปเอาเตียงทำไมวะ
มึงมีคนแก่ปะ
อ้าวมัน
เอาเลยเลยครับเลยครับเลย
นะกูขอนี่ก่อน
ครับเลยครับเลย
อ้าวนอน
ตัดไม้ก่อน
มันพักมันไม่มีอาอันเนี้ยคุมไม่ได้
เออ
ไอพี่ต่อยกูเหรอ
มึ
หรือไอพี่เข้าใกล้กูวะ
ไม่
กูโดดเมื่อกี้ ไอ้ดีขอเล็กหน่อยได้ปะ หรือว่าจะมึงจะมากับกู
สองก้อนนะ อันนี้เข้าไป
พี่เอาทองไปเอา
โอ้ไอวี่ไอวี่
save ก่อนไหม save ก่อนไหม save save รีบ save ก่อนรีบ save ก่อนรีบวางเตียงก่อนรีบวางเตียงก่อน นี่กูว่าแล้ว
ว่าแล้วว่าแล้ว
กูว่าแล้วเหตุการณ์
ว่าแล้ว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 
นี้ต้องเกิดเอ้าเอ้า
เอ้า
อะไรอ่ะ
<laughs> มันหายไปไหนเมื่อกี้กูสู้กับซอมบี้อยู่ปะกูก็แล้วกูก็ตายกันแล้วซอมบี้ก็หาย คือตอนนี้ผมขาดเหล็กอีกก้อนหนึ่งผมถึงจะทำถังน้ำแล้วเราจะได้ไปนรกกันได้ครับผม creeper creeper ตามกูมา creeper ตามกูมาโอ้ไม่นะ กูได้เหล็กแล้วกูได้เหล็กแล้ว
แชมป์ปลอดภัยดี
นั่นแหละ
ครบสามก้อนเปล่า
ใช่ใช่กูครบ อ่ะเนี่ยแบงค์ ไอ้แบงค์ดู นี่ ไป
อมให้กูดิ
ได้แล้วโอ้
ที่พาบ้านแบบ
ด้วยความว่าผมทำประตูนรกไม่เป็นก็จะทำช้าหน่อยนะครับทุกคน
แล้วเมื่อกี้มันจะแบบวะ
เฮ้ยได้แล้ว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 แบงค์ได้แล้วไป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 
อ๋อ ไอ้ดีฝั่งตรงข้ามเราเลย
โคตรดีใจเลยไอ้เหี้ยประตูอะโคตรดีใจ
ไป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 
แอมมึงมีสติงไหมสักสี่อัน
ไปแล้วจ้าไปแล้ว
ไม่มี
สติงสติง
จ้าไปแล้วจ้า
มีอันเดียว
เอา
โอ้ย
อ่า อ่าตาย ไปหา fortress
ไอวี่กูแค่อยากจะคาบดาบอะตอนนี้กูยังคาบไม่ได้เลยอะ
เอาทำไมอะมานรกแล้ว
ไม่ มึงเอามึงอยู่ไหนเนี่ย
นรกนรกกูอยู่นรก
เฮ้ย
ไอสัตว์มึงเอาของกู
ไปแล้วตอนนี้มันจะไปทำอะไรได้วะไปแล้วตอนเนี้ย
มา
ตู้เบสได้เหรอ
ดูได้
มีโล่เปล่ามีโล่อย่าง
เออ
เน้นเติม
โอ้อาเติมอาเติมได้
เน้นเติมไป
เหี้ย
เน้นเติม
หาโล่เหอะ
มันไม่มีของไปนรกไอ้สัส
ไปหาโล่เหอะ
แล้วพวกกูหาเที่ยวกูหาของไปนรกบอกเน้นเติม
หลังจากโดนเพื่อนลุมด่ามา ผมก็ไปฟาร์มของอีกเล็กน้อยครับ ไปกูพร้อมเข้านรกแล้วไอ้แบงค์มา วางเตียง
กูมีเตียงเดียวเนี่ยไอ้สัส
มา
มึงก็จะตายดิ
เดินเดินเดิน
เฮ้ยเจอไอ้นี่เจอไอ้นี่เจออะไรนะบัจจันเจอบัจจัน
บัตชั่นเหรอ
บัสจันลำแหนม
จันไหนบัจันนะ
คือง่ายๆนะในนั้นไม่มีอะไรเลยจบนะ
ไอเชียแม่งบัตชั่นว่ะ
กูเจอแล้วกูก็ตาย
ระวังมันตั้งป้อมนะเว้ย
เราก็นัดรวมตัวกันตรงที่ประตูนรกก่อนที่จะไปหา fortress กันครับ ได้อะไรไหมเกลือ
กูวิ่งเท่ากับตายนะเว้ยเมื่อกี้
ได้แหละ
เออ
ไงรวมกันแล้ว6 คนเย่ ไอเฮียชุดทองขาทองด้วย save ด้วย save ด้วยจ้ะ แล้วเราก็เตรียมตัวไปหา fortress กันครับ เอาไปไกดิ้งทองไกดิ้งทองเนี่ยฟาร์มทองเนี่ยตีดิ
เฮ้ยอันนี้คือมึงขุดให้มันราบเรียบขนาดนี้เลยเหรอ
มันเป็นเองของมันเอง เนี่ยที่กูทำเนี่ยไอซิกแซกโซดเนี่ยตรงเนี้ย
เออไอวี่หายเป็นหรอกเพราะยังไงวี่อ่ะ
วัว ลืมไปคนอย่างไอวี
มา ตอนนี้พวกเราก็แยกย้ายไปหา fortress กันครับ <laughs> มันเกิดดิ
เฮ้ยมันลอยแล้วมันลอย
ไปสะพานนะระวังนะ
ลอย
รีบขึ้นเถอะปะ
เอ้ยกูขึ้นไม่ได้แย่แล้ว
มึงก็ตรงนู้นไง
กูแค่วิ่งไปโยโร่ไปหยิบของกูตาย
ไอ้ปาล์มไอ้ปาล์มไอ้เหี้ยไอ้ปาล์มไอ้ปาล์มวิ่งตัดหน้ากูไอ้เหี้ย ไอ้ปาล์มวิ่งตัดหน้ากู
เออ
วิวางเรือให้หน่อยดิ
นี่แบงค์ไม่ตามกูมาไป
เออ กูอยู่ข้างล่างอ่ะ
ก็ทราบ
วิอย่าทุบตรงนั้นนะ
มันมีมัน
กูเอง
นี่แบงค์
ไอ้สัส ทำซะเท่เลยโว้ยทุกคนไม่ต้องถามนะครับว่า Ender Pearl มาจากไหน ส่วนใหญ่ไอ้ปลามันฟาร์มมาทั้งหมดเลยอะครับ
ทำไมเรียก
เฮ้ยกูเจอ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 
เจอแล้ว
เออก็ ความ
เออ
ไปฆ่าเบได้
กด
เอางี้
ไปฆ่าเบได้ก่อนตอนเนี้ย
reset
กู
ว่าของเราเองด้วยป่ะ
เดี๋ยวกูไปหาแล้วกันนะกูรีตัวก่อน อ่ะมากูมาแล้วกูมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยทำไมตัวมึงโลนนะวะเฮ้ย มึงดูกูนี่มีเยอะกูบ้ามึงอะ มีเยอะกูบ้ามึง
เซนเซอร์แล้วกันนะเนี่ยกูเซนเซอร์ละ
เซ็นเซอร์ทำไมเซ็นเซอร์ทำไม
มึงจะเรื่องคลิปได้ปะล่ะ
มันหาด้วยความพยายามนะเว้ย
เออความพยายาม
แต่ใช้ตัวช่วย
ความพยายามพี่แย่เลย คุย
กูมีความพยายามไง
ผมก็เลยเดินทางไปปราสาทเนเธอร์กันต่อเลยครับ
เฮ้ยกูลงมาแล้ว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 
ไป เจอปราสาทแล้วเว้ย ไปเริ่มเลยดีกว่า
มีอันไหนเป็น
ความเป็นไอ้ปาล์ม
ไอ้อาร์ม
เนี่ยใครตรง
กู
สวิช
ไปตัวมึงเห็นปะ
อ้าวโอเคไม่ต้อง
ปั๊ม โอ้โอ้รอดกูรอด
เจอแต่อะไรเนี่ยเจอแต่ไอ้ Wither เนี่ยอ๋อเจอแล้วเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว กูเจอห้อง Blaze แล้วกูเจอห้อง Blaze แล้ว ผมก็นั่งฆ่า Blaze ด้วยความรวดเร็วที่สุดที่ผมจะทำได้แล้วครับทุกคนแล้วก็ได้ของมาแล้วไม่มีอะไรมากหรอก เนี่ย
64
ว่าน่าจะต้องขึ้นป่ะแล้วค่อยไปหาทางลง
กูได้ละ
เออนี่
โอ้ยโอ้ยตีแรงยังอ่ะ โอ้ยอย่า
เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นป่ะ
Wither แม่ง drop Wither แม่ง drop ดาบไปกูด้วย
อาจจะนะ
ต่อไปใช่ไหม
โอ
ไอ้พีไออาร์มมึงมายัดตรงนี้ดิ
ย
ไหนวะ
มึงมาดีไอชุด Netherite อ่ะ
ไปไหนอ่ะวีมาดีดิ
ชุด
มันต้องห่วง I am here
ยัดเลยยัดเลย
ไอ้เหี้ย Netherite แน่นอนครับว่ามานรกไกลขนาดนี้ก็ต้องมีการตุยเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
อ้าว
ชัดเจนป่ะเดี๋ยวไปป่ะ
โอ้ยมีด
อ่ะกูได้มาอีกแท่งหนึ่งละตอนนี้กูมี4ผงโอ้ย โอ้ยพ่อมึง snipe เหรอ snipe เหรอ snipe เหรอ
เฮ้ยกูมี6แล้วเนี่ย
ปิดไป
พอแล้วมั้ง
อ่ะพอแล้วมั้ง
ไอ้ดี
อ่ะไป Ender Pearl Ender Pearl เอา Ender Pearl ปลา
แต่เราใช่ป่ะพอแล้วใช่ป่ะเออมันพอแล้วเนี่ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
กูมีหกอ่ะ
ไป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 
Ender Pearl Ender Pearl Ender Pearl ใครอยู่ Ender Pearl ไอปาล์มนี่
กูมี
พอแล้ว
ไป
ตากล้องเอาไปเอ้า ไอ้เหี้ยทุบสภาพที่แก
ให้กูปลาดิให้กูปลาดิ
ยืนโล่งนี้ไม่เอาไปนี่ตากล้องเอาไป
เฮ้ย กูขอลาพิษหน่อยกูขอ
มา
ตากล้องตากล้องตากล้อง
นี่นี่
เคลียร์เหี้ยนี่กันเลย
นี่
กูขอลาพิษหน่อย
นี่นี่นี่
ไหนลาพิษ
ไม่
ไม่ใช่ลาปิดลาปิดมึงมีในกล้องมึงก็ไม่เอาไปดิ
แล้วพิษพ่อมึงลาพิษ
ไหน
เอาไป
ไอ้แบงค์เอาลาพิษไปนี่
มาปลาเปิดสักการะนะครับหลังจากที่เราเล่นไม่รู้กี่ชั่วโมงนะครับไป ไปด้านนู้นว่ะ
ทางลางโจร
เตียงมาด้วย
อ๋อ
เตียงแป๊บนึง
กูมีเตียง
อย่าทุบเตียงนี้นะอย่าทุบเตียงนี้นะ
มาแล้ว ตอนนี้พวกเราก็เตรียมข้าวของไปสู้กับมังกรครับ เตรียมข้าวของเสร็จก็ได้เวลาออกเดินทาง พวกเราก็เดินทางไป checkpoint ไปโดยการใช้เตียงแล้วก็วางไว้ในระหว่างทางครับ
กูอยากกดตีอีกทีนึงว่ะไอ้เหี้ยตัวแม่งโคตรน่าเหมือนไฟอ่ะไอ้ตัวแม่ง
แยกตีใช่ป่ะแยกตีใช่ป่ะ
เออ
อย่า
save save everyone everyone save
กู save ให้กู save ให้กู save เร็ว มึงก็รู้มาจากเตียงดิมึงเลิกดุกดิกดิ
ไอ้เหี้ยมึง
เอาไอ้เหี้ยพ่อมึงอ่ะเกิดไหน
ไอ้เหี้ยแล้วมันมีคนดึงชุดเพชรยังเดินไม่ถึง
โอเค กูเกิดตรงนี้กับมึงไม่เป็นไรแบงค์ก็ไม่ไกลมาก
ไม่ไกลมาก
ไม่ไกลมากไม่ไกลมาก
เก็บเตียงมาด้วยเก็บเตียงมาด้วย
ไอ้ไม่พูดเตียง
ไม่
กูไม่กูอยู่เฉยกูอยู่เฉย
กูไม่ไว้ใจ
โคตรไกลแน่เลย
แบงค์กูก็มีเตียงเหมือนกันกูไม่ไว้ใจหรอกผมขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าไอ้เตียงนี่มันสำคัญมาก ถ้าเผลอมีใครไม่ได้ save หรือว่าใครทุบเตียงออกนี่ เกมจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ อ้าวไงไอ้ชุดเพชร
save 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 ไอ้แบงค์ไปไหน
เฮ้ยกูโทษทีกูแม่งเลย
save ก่อน save มันก่อน save
ลูก ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมึงจะนอนกินบ้านกินเมืองห้าพ่อ
เออคือผมจะบอกว่าคลิปหลังจากนี้ก็จะเป็นการพากย์ล้วนๆและเสียงผมก็หายไปไหนไม่รู้ พอเดินไปนิดหน่อยเราก็เจอหมู่บ้าน พวกผมก็เลยปล้นสะดมซะเลยครับ ทั้งอาหารทั้งเตียงเอาไประเบิดมังกร
กูลงละ
อ่ะไปปลาดิอยู่ไหนวะน้อง
ตรงนั้นเหรอวะ
ไว้
เอาไปตรงนั้นเนอะเลยไปตั้งนานไกลแล้วเนี่ย
ตรงที่ save เราอะ
เออเมื่อไหรจะเจอวะ โอ้ยดูดิดูดิแม่งมีแต่น้ำปลาแม่ง
อุ้ยใกล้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 แล้วใกล้แล้วอันนี้คือใกล้แล้ว
โอเคแสดงว่ามันก็อยู่แถวนี้แหละ
นี่คูตรงนี้เท่านี้แหละแถวนี้แถวนี้เลยแถวนี้เลย จบเลย
แล้วก็คุยกันว่าเราจะประหยัดเตียงให้ทุกคนมา save เตียงเดียวกัน เพื่อเอาเตียงไประเบิดมังกรครับ แต่ก็ ด้วยความอะไรไม่รู้ของผมก็ไปทุบมันเรียบร้อยแล้วล่ะ ทุบเตียงนะกูทุบเตียงนะกูทุบเตียงนะอันนี้กูทุบเตียงนะอ่ะทุบไปแล้ว
ตายหมดนะอ้าว
เออเออ
กูไปเกิดไหนนะ กูว่าไปเกิดไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
save save เตียง
อ้าว
อ้าวและไอพีไปเกิดไหนเนี่ย
เดียวดิเตียงเดียว save เตียงเดียว
เกิดบานเกิดบาน
เหี้ยเที่ยวไอพี
ด้วยความรู้สึกผิดของผม ผมก็จะดึงเพื่อนมาตรงนี้ครับ แต่ว่า มันไปแล้วทุกคน มันไปแล้ว มันเหลือแต่กายเนื้อ
เอาไอพี save save save
และผมก็โดนเพื่อนบัฟกันใหญ่เลยครับ ผมก็เลยยิ่งรู้สึกผิดจริงๆอีกเลยอ่ะ
อ้าวนี่โอเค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 ไอพีเด็ดกากไอพีเด็ดกากรอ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 
นี่กู ไม่ก็มึงนั่นแหละไม่มันอ้างเนตมันงอนจริงๆเราไปแกล้งมัน
จริงๆเออจริงๆไอพีมันงอน
เออแต่มันแค่ เอ๊ะเดี๋ยววี่รู้ถ่ายให้ดูแล้วกันอย่างเงี้ยเฮ้ยพ่อ
เออแก ไอพีก็เลยแบบโอ๊ยต่อยจอดีกว่า
เออ
อืม เอาเนี่ยโอ๊ยเน็ตกู
ในที่สุดเราก็ถึง stronghold กันครับ
กูเจออะไรดี
นี่ จบ
ในที่สุดก็ถึง stronghold ทีใกล้จบสักที
เสร็จแล้ว
มา save
เสร็จแล้ว
แล้ว save แล้วเว้ยว้าว อ้าวดวงตาไม่ครบนี่หว่า
กูพวกนั้น
ไม่เป็นไรเราสร้างประตูนรกแล้วไปหาปราสาท
เนื่องจาก Ender Pearl ไม่พอ แล้วก็เข้านรกไปฟาร์มกันครับ และเราก็ได้ Ender Pearl มาอย่างรวดเร็ว
น้ำเหมือนคลิปฝรั่งอะ
มีเอ็นหนึ่งอันเอเดอร์โฮหนึ่งอัน
มาเอ็นโพหนึ่งลูกได้มาแล้วดอกมาหนึ่งลูกอะ
อันนี้ไป
ผมก็คิดในใจนะ นึกว่าจัดฉาก 1 2 3 ไป
Let's go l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 et's go
ไปแล้วครับ ไป แล้วครับ น้องชาย ช่วยกันต่อนะช่วยกันต่อเด้อไปครับไปครับ
นี่สินะมังกรที่เราว่ากันนะ
ตอนนี้เราก็มาถึงสนามรบของจริงกันแล้ว ตอนนี้เราไม่มีธนูแหละ ก็จะแย่หน่อยทุกคน แล้วก็มารับชมความยิงแม่นของเพื่อนผมกันอีกนะครับ
อ่า ไปนะ
กูเสร็จ
ไป
เฮ้ยลุมมันจะทันกินโต๊ะกินโต๊ะกิน
ประชาชนประชาชนประชาชน ประชาชนประชาชนประชาชน
ตอนนี้เราติดปัญหากับการสู้มังกรตรงที่ว่า 1. เรามีลูกธนูกันน้อยมาก 2. End Crystal มันยิงไม่ได้ครับ เพราะมันมีรั้วเกาะกำบังมันไว้อยู่ ซึ่งเราก็ต้องใช้บล็อก slab ต่อขึ้นไปข้างบน ผมก็เลยขอบล็อกจากเพื่อนเพื่อต่อขึ้นไปข้างบนครับ
อ่ะกูมีอ่ะไปวิโซควย
คุณจ้า ขอบคุณจ้า เอามาเยอะๆเลยจ้า
กูมีแค่นี้แหละ
และนี่ก็คือทางที่ผมสร้าง และเพื่อนผมก็สอนวิธีสำคัญในการจบเกมนี้เลยครับ
น้ำแค่กดวิ่งอ่ะ จากกดกระโดดเลยอะไม่กด spacebar ก็แค่วิ่งอ่ะนี่มันก็ว่ายเอง
ใช่ครับ นั่นก็คือวิธีการไต่น้ำนั่นเอง โดยที่เรากดปุ่ม W 2 ครั้งเพื่อเป็นการว่ายน้ำขึ้นไป และผมก็ลองพยายามหลายรอบเลยครับ ในที่สุดพวกเรา3คนก็ขึ้นไปตี End Crystal ได้ครับ
กูถึงแล้วไง
ถึงแล้ว
พอระเบิด End Crystal เสร็จผมก็รีบต่อไปอีกฝั่งหนึ่งครับ
ธนูก็ไม่มีเฮียเด็กถามเฮียพี่ไม่ใช้ธนูกันครับ
โอ้ยเลื่อนเดี๋ยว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 
แน่นอนครับเจ้าของช่องก็ต้องเป็นคนปิดฉากอยู่แล้ว
หมดแล้ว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 
ที่เหลือก็คือการสแปมตีมังกรด้วยดาบอย่างเดียวแล้วครับ จะตายแล้วมันจะตายแล้วลุมตีมันลุมตีมันมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
ตีมันตีมันทุกคน
โอ้ยอีกนิดเดียวก็จะตายแล้ว
ไอ้ไม่นี่แบงค์ธนูยิงมัน ไอ้แบงค์ยิงมันแบงค์ยิงมันนัดเดียวมันนัดเดียว
ไม่มีไม่มีไม่มีรู้แล้วไอ้ดีเมื่อกี้
ฉากต่อไปนี้จะเป็นฉากที่สุดยอดในคลิปนี้เลยครับ
เฮ้ยไอ้แบงค์เย่
จีจีจบแล้วค่ะมังกรแล้วเว้ยเย้
ไอ้เวลกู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 
ว้าว
ไอ้ชิปาไปไหนเฮ้ย
เอาไปพี่บวกเลยพี่บวกไปบวกไปเลย
สู้ไงวะเมื่อก่อนอะ
บินไปสู้เลยพี่บินไปสู้เลยบินไปเลย ไอพี่บินไปเลย
เยี่ยเรื่องโคตรเยอะเลยสเมัท
ไอพี่พูด ปิดคลิปตรงนี้พี่อ่ะ หันมาหากู อ่ะปิดคลิปไงครับพี่
ไม่มีกูอีกแล้วนะ part ต่อไปอะ